มาค่ะ หลังจากลุงประสานเราปอกทุเรียนให้แล้ว ยายหน่อยก็สิเลยเดี๋ยวกินแข่งกับลุงประสาน เอาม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 า ถึงเวลาละ ได้เวลาละ หิวหิว ลองกิน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาปอกทุเรียนให้ยายหน่อยกิน <coughs> ทุเรียนปอกต้องปอกนี้
เพราะว่าลุงประสานเคยเป็น คนขายทุเรียน เอาละ
ตอนนี้เราก็จะมา นี่มันจะมีเส้นของมันเลย นี่ ไว้เลย นี่ เส้นมันจะมีมาบอก
อย่าให้เละนะ <laughs> บาดมือเหรอ
ทิ่ม เอานี่มาใส่จาน เหมือนไม่ถนัด
วางกับไอ้นี่เลย วางกับพื้นเลย
ดี น่ากินไหม
อือหือ เออ ฝีมือจริงๆ ใช้ได้เลย เหลืองอ๋อย สมกับรอคอย นี่ทุเรียนเมืองจันทร์ค่ะ พ่อก็ใช้มือจับเอา อย่าให้เละ เพราะยายหน่อยไม่กินกรอบๆ ยายหน่อยชอบกินนุ่มๆ
มันก็จะเละในนุ่มนะ โอ้โห เละไป
นะ ค่อยๆ วาง
อันนี้มันเละแล้วเนี่ย เนี่ย
อื้อหือ
ถุงมือไม่ใช่ถุงมือของมัน <laughs> ดูดิ ทิ่ม มันจับไม่ได้ แต่ว่าเราจับนี่มันกันดี
<laughs> ก็ถุงมือ มือขวาเราไปใส่มือซ้าย มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ในเรื่องนี้เนี่ย
เนี่ยมันเละแล้วนี่จับไม่ได้แล้ว นะ จับก็บี้มันแล้วมันต้องแข็งแข็งหน่อยนะถ้าเป็น เนี่ยมันก็เละหมดแล้ว
อันนี้ลูกที่สองของก้านยาว
นี่น่าจะดีได้ไหมเนี่ย
แหวกออกมาก่อนแหวกออกมาดูกัน
อันตราย ดูดีไหม ใช้ได้อยู่เนี่ยสีน่ากินอยู่ สีมันไม่เป็นอย่างเงี้ย ทุเรียนทองคำอ่ะ
เหลืองอ๋อยเลย
อันนี้น่ากินได้อยู่
<laughs> โอ้ยทุเรียนดีๆแกะเละหมด อันนี้ลูกที่สามเรามาลุ้นกันเลยว่ามันจะ อันไหนจะยอดเยี่ยมกว่ากัน
จับไม่ได้เลย
ระวังระวังปาดหน้าแข้ง ใจเย็นๆลูกที่สามแล้วผ่านไปตั้งสองลูกแล้ว ปวดเนื้อเหลืองอุ้ยหุยอยู่ ยายหน่อยสิกินประมาณนี้ค่ะ ถ้าสีขาวๆบ่กินบ่มาก มักสีเหลืองเหลือง เราใส่ถ้าใส่ถุงมือข้างขวาเอามาใส่ข้างซ้าย โอ้พ่อเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อย ขอดูหน้าตาใกล้ๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหนี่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  นี่แหละคือเค้กวันเกิดยายหน่อย วันนี้วันที่ 16 พฤษภาวันเกิดยายหน่อยลุงประสานกำลังทำเค้กให้
จัด
ข่อยฉลาดแล้วข่อยเกิด ตอนนั้น นามักทุเรียน สิได้กินเค้กอร่อย สามลูกนี่800กว่าบาทค่ะ มาแล้วครับมาอีกแล้วเจ้าค่ะ บึดจำบึดโอ้โห ลูกนี้แห้งโอ้ยมือไปบังพ่ออย่าเพิ่งบังขอรีวิวสินค้าหน่อย เนี่ยค่ะ ทุเรียนเมืองจันทร์ เจ้าของสวนมาเอง โอ้โหเหลืองอุ้ยหุย คักบ่บัน ยายหน่อยบ่กินกรอบนอกนุ่มในเด้อค่ะยายหน่อยมักกินนุ่มๆยังบ่ได้ยำยาก
นี่ก็สวย
โอ้ อันนี้สวยเลิศเชิดหรู ขอบคุณนะคะสำหรับเค้กวันเกิด ชิ้นโตๆ มาค่ะ หลังจากลุงประสานเราปอกทุเรียนให้แล้ว ยายหน่อยก็สิมา กินมักทุเรียนแข่งกันกับเราได้บัดนี้ ลองเบิ่งเนาะแล้วก็สิเอาลอตเตอรี่มาให้ พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้เป็นวันที่16เด้อค่ะวันเกิดยายหน่อยพอดีพอดี ปีนี้ก็สิบ่ตรงค่ะบ่ตรงกับวันที่ จริงๆยายหน่อยสิเกิด วันวิสาค่ะวันวิสา พอปีที่เกิดน่ะนะแต่ปีนี้บ่ตรงวัน เนี่ยค่ะ แต่ว่าอันเฮาเบิ่งสิมันสิเป็นเลขมันกลับหัวเนาะก็ดีคือกันแหละซุมเจ้าสิบ่ได้ฮู้ว่าอันยายหน่อยอายุเท่าใดนี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ ได้2ใบ สาธุเด้อ มื้อนี้วันเกิดก็ขอให้ผู้ข้าได้เกิดเป็น คนร่ำคนรวยมีเงิน หลายๆพอสิได้ซอยพี่ซอยน้องอันผู้อันลำบากแน่ก็ เนาะคันแม่นยายหน่อยถึกรางวัลที่1นี่นะ ยายหน่อยสิ รางวัลที่1นี่มันสิมีอยู่อัน6ล้านเนาะ ยายหน่อยคิดว่ายายหน่อยสิแจกอันนี้บ่ต่ำกว่า 3-4 ล้านอยู่ พี่น้องหลาย ลูกหลานหลาย <laughs> แต่เพื่อนบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ <laughs> เพื่อนบ่ค่อยหลายปานใดสังเกตเบิ่งเวลาอันยายหน่อยโพสต์อีหยังลงนี่ก็สิมีอยู่ประมาณ100 200นี่ล่ะค่ะ นี่บ่แน่เด้อคันยายหน่อย มีบุญวาสนาคันถืกเด้อ มันสิกลับหัวเด้อค่ะนี่ มันสิกลับหัวกลับอันนี้ นี่แหละ เดี๋ยวเฮามากิน ทุเรียน เบิ่งกันใกล้ๆ ยายหน่อย สิเอาเค้กนี่เป็นเอาทุเรียนนี่เป็นเค้ก เอามากินกันเลยเดี๋ยวกินแข่งกับลุงประสานเอามา ถึงเวลาละได้เวลาละหิวหิว เอากิน นี่ค่ะว่าหัน กล้องหน้ามันเสียนกลับหัวกลับหางก็เลยอัน มาถ่ายกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ว่าหันยายหน่อยอันเว้าผิดที่ว่าอันบ่ตรงกับวันที่ วันที่นั่นตรงอยู่ค่ะบ่ตรงกับ วัน จริงๆยายหน่อยสิเกิด ขึ้น15ค่ำเดือน6เนี่ยค่ะ อันนี้เลขที่ยายหน่อย ซื้อตามอายุลองเสี่ยงมึงเนาะค่ะเนาะคนมักเล่นลอตเตอรี่ คันงวดใดบ่ได้ซื้อก็คืองวดนั้นนั่นยายหน่อยก็สิเป็น ตะงิดตะงิดอยู่หั่นล่ะคันได้ซื้อแล้วก็ซ่วงว่าถือบ่ถือกันเรื่องอีกเรื่องนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะ ลุ้นไปด้วยกัน ลงทุน200 บาทเผื่อได้12 ล้าน <laughs> ความหวังของคนจน เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ มาถึงเวลากินละเนี่ยฝีมือของลุงประสาน อันนี้คืออะไร <coughs> เค้กวันเกิดใช่ไหม
ใช่เค้กวันเกิดยายหน่อย
อวยพรให้ก่อน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ยายหน่อยสุขภาพแข็งแรงนะ
สาธุขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองหลายๆคือกันกับหมอนทองนี่เด้อค่ะมากินน้ำกันมัน อ่ะ ลุงประสานเปิดก่อน
เจ้าของเค้ก อร่อย สีทองอร่อยมากเลย
อันไหน
นี่ละ
นี่เหรอสีทองนี่เหรอ กินสีทองนี่ก่อน ยายหน่อยมากินนุ่มๆค่ะบ่มากินกรอบๆ
สีทอง ลูกไอ้เขาจะตาเขาจะทีมากเลยนะ อันนี้ตาห่างตา
เรามากินแข่งกันไหมใครจะกินเยอะใครจะกินได้เยอะ
ตัวสีทองเลยนะ อะไรไม่สีทองนี่อะไรเนาะ
มันหวาน
มันหอม
หอมหวาน
หอมเหมือนกับไปอบอ่ะ ต้องดูอย่างนี้ สีทองมันจะเป็น ตาจะที
น้ำมันทีๆใช่ไหม
แต่อันนี้มันจะติดนะ
สมัยก่อนเราเคยขายเนาะ 1 เม็ดผ่านไป
ขายหมอนทอง อร่อยมากสีทอง
อันนี้พันก้านยาว
เนี่ยนะเป็นถ้าซื้อต้องเรียกว่าสีนี้เอา ลูกเล็กๆได้เยอะแล้วนะ
ไปที่หลังเขา ได้เหลือได้ลูกเล็ก เลยเอามา3 ลูก 7-8 โล 7 โลกว่า เม็ดที่2ผ่านไป
ที่สามเลย
เม็ดที่3เลย <laughs> ระวังความดันเลยนะ <laughs> แต่ยายหน่อยสบายเพราะยายหน่อยความดันต่ำ
มันเละเมื่อกี้ บูดใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยมันเป็นบางลูกนะ
นี่ ลูกนี้สุดยอดแล้วเนี่ย กลับกันไปก็หอม มันไม่ถึงกับ
ทุกปีวันเกิดยายหน่อยจะต้องกิน เอาทุเรียนทำเค้ก
กินสีนี้พ่อไม่อยากกินสีนี้เลย มันแข็งแล้วเนี่ย
มันแข็ง
นี่กินสีทอง
กินสีทอง
สีทองให้หมดไม่อิ่ม ถูกใจมาก
อร่อยกินกับข้าวก็ได้นะ
ถ้าเป็นสีทองอย่างนี้อร่อย นี่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
เป็นเค้กวันเกิดที่อร่อยที่สุด4 เม็ดละ
อันนี้จะมีตบท้ายด้วย ลองชิมดู นี่ มันจะคนละอย่างสีทองจะเลยอันนี้มันจะจืดๆดูสีทองไม่ได้ แต่ว่าถ้ากินแบบไม่หวานมากก็คือตัวนี้
อันนี้หวานเนาะหวานหอม
กินได้แต่ว่ามันขิวนะทุเรียน เนี่ยฮะเนี่ยเขาก็คือ ถ้าเป็นสนี
เนี่ยอันนี้
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหน่อยกินหาเม็ดละ
แต่มันเหมือนกับมันไม่อร่อยเหมือนสีแดงสีทอง
สีเมื่อกี้อร่อยกว่า
ให้คะแนน7 อันนี้แปะให้10เลย พอ
อันนี้มัน
อืม กินมัน
พอละคำสุดท้าย
กินมันก็สู้สีทองไม่ได้ <laughs> ถ้าเรียกทุเรียน อย่างนี้นะ อันนี้อย่างนั้นไม่อร่อย ถือมันเหมือนกับที่เราซื้อไอ้ในรถมาก่อนอะ หมอนทองใช่ไหมไม่อร่อยมันต้องอย่างนี้ นี่ดูน้ำไหม
ไปแล้วค่ะ
ตัวนี้ที่
พอละอิ่ม
เนี่ยมัน อันนี้ก็มันหนึ่ง
ตอนนั้นยายหน่อยกินไปตั้ง6
มัน
เม็ด
โอ้กินเยอะนะเนี่ย นี่ออกมันนี่คนละครึ่งนี่ อร่อยอันนี้อร่อยมันเละ อืม
ส่วนเมื่อกี้ไม่ได้
คือ
เอาละ
สีทอง ยกมือให้
กลืนบ่ลงละอิ่ม
ต้องแช่ตู้เย็นหาอะไรกิน
ขอบคุณนะคะที่กดดูวันนี้วันเกิดยายหน่อยถ้าใครอวยพรให้ก็ขอขอบคุณมากๆ เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่วันนี้กินเค้กอร่อยมากขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
สีทอง หอม